จากสองรอบที่ผ่านมาช้าง Soccer School ได้เหล่านักเตะตัวน้อยมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน จากการคัดเลือกที่ภาคใต้และภาคอีสาน แต่การเดินทางเพื่อปูเส้นทางสู่ฝันของเด็กๆ ยังไม่จบแค่นั้น เรายังคงเหลือที่สำหรับเหล่าช้างเผือกอีก สิบแปด คนสุดท้าย ที่เชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร
น้องครับ
ไปซ้อมต่อค่ะ
เราสัญญากัน
ก็เพื่อนไปหมดแล้วไงคะ
จะเป็นเด็กที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับและ
เหลือเขาคนเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสู้ต่อที่กรุงเทพเนาะ <laughs> เจอกันอีกนะคะ เบื่อขี้หน้ากันยังไม่รู้ <laughs>
เห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ได้ ได้ ได้เปิดประสบการณ์น่ะค่ะ อย่างน้อย อย่างเขารู้สึกว่าเขาอาจจะเล่นเก่งที่โรงเรียน หรือว่าเล่นเก่งที่ ที่สโมสรเล็ก ๆ ของเขา แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น ช เป็นเวทีที่น่าจะให้ ให้เขาได้เห็น อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ติด แต่ว่าได้เห็นว่าโลกภายนอกเนี่ยมันมีเด็กที่เก่ง ๆ เยอะแค่ไหนค่ะ ก็น่าจะเป็นเวทีที่ ที่มีคุณค่ามากสำหรับเด็กอายุ สิบ ขวบ
โอเคมาทางนี้ อย่าทิ้งเรื่องการเรียน ต้อง ต้องสองอย่างอะ ต้องทำให้ได้ เออ เขา เขาทำได้ เอ้า เป็นนักบอลใช่ว่าจะต้องมาเสียการเรียนเสียเมื่อไหร่ ไม่ ไม่ใช่ การเรียนก็คือเราก็ต้องอยู่ได้ แล้วว่า football เนี่ยมาเสริม มัน มันเสริมได้ไง
ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นนักบอลอย่างเดียว แล้วแต่เขา ว่าเขาจะชอบขนาดไหน
ก็ ก็ดีใจที่เขา เขามุ่งมั่น แล้วก็เลือกทางที่จะไปทางนี้อะค่ะ เพราะว่าสมัยเนี้ยค่ะ การเรียนมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตตามความคิดของคุณแม่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันคืออาชีพทั้งหมด อย่าง football มันก็คืออาชีพ เราเรียนไปก็เรียนไปเพื่อ เพื่อ เพื่อที่จะประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันสามารถที่จะทำให้เขาอยู่ในสังคมได้ เป็นคนดีได้ แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วทุกอย่างก็ ก็ ส พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างที่เขา เขาต้องการอะค่ะ
ก็ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะครับ ผลที่ออกมาไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ความตั้งใจนะครับ ถ้าตั้งใจ เอ่อ แล้วได้มันก็คือโบนัสของเรา แต่ถ้าไม่ได้ก็เอากลับไว้เป็นประสบการณ์ แล้วก็เอามา มาใช้ใหม่ในอนาคต
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเต็นท์ตรงนี้นะครับสำหรับเด็กที่มาเข้าคลินิกเท่านั้นนะครับสำหรับเด็ก สำหรับเด็กที่มาคัดเลือกนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแต่งตัวเสร็จมาด้านนี้เลยนะครับ ที่มีกันเยอะๆตรงนี้
สำหรับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
ได้มีโอกาสเข้าเป็นนักเรียนในโครงการช้างเผือกของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
วันนี้มาถึงแต่กี่โมง หกโมงใช่ไหม นี่คืออยู่ไหนเนี่ยเป็นคน
ระยองครับ
คนระยองใช่ไหม วันนี้มั่นใจป่ะ คราวที่แล้วที่ตกรอบนี้ตกรอบไหน
สามครับ
ตกรอบสามใช่ไหม ที่โคราชใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่ไปมากี่สนามแล้ว
ครบแล้วครับครบแล้วครับทั้งโคราชโคราชเชียงใหม่
ขออนุญาตครับผู้ปกครองวิ่งมาเลยครับจะได้ไม่ร้อนนะครับ เอาวิ่งครับวิ่ง
น้องไม่สบาย
ค่ะไม่สบาย
มาสเตอร์สามที่พี่โรพันธ์กันนะครับ
อยากมาคัด
นะครับมาสเตอร์นี้เราจะคัด
สมอไซส์เกมนะครับ ผู้เล่นเจ็ดคนประตูหนึ่งสามารถทดแทนตำแหน่งเรียนตำแหน่งกันได้ยังไม่มีตำแหน่งตายตัวในการคัด มันอยู่ที่ความสามารถของพวกคุณเอง
มั่นใจไหมครับ
น่าจะยากกว่าเชียงใหม่อีกนะเพราะเด็กเยอะมาก แต่ก็บอกก็บอกให้ทำเต็มที่อะค่ะแต่เขาก็ยังพยายามว่ายังจะสู้ต่อค่ะ อยากอยากจะเข้าไปอยู่กับเพื่อน
น้องๆว่าไงบ้าง
พี่ออกไง สู้สู้
เต็มร้อย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบสิครับ
ไปคนเดียวแล้ว
มามามาดิไป
ไอ้ไอ้หนูเบอร์สิบห้าอ้วนนี่มันหิวข้าวแล้วล่ะ ดูจากอาการแล้ว
ตอนนี้ที่ดูดูมามีคนไหนโอเคมั้งครับ
นี่นะครับ
สิบสี่ครับสีสีชมพู
ตั้งแต่ตั้งแต่ เจ้านี่เด็กตัวนี้เก่ง โคตรเก่าเลย พี่ต้น ชอบเป็นไงเบอร์เก้าเป็นไงเขียว เอาไว้ก่อนไหม
ลองก็ได้ครับรอบสอง
เนี่ยดูมีการยิงไกลด้วยมีกำลังขาที่ดีอ่าโอเคอ่าต้องดูเผื่อเขายังแสดงไม่หมด
นี่
อย่างนี้ดู
อย่างนี้
ถ้าเขาใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจไปมันเปลี่ยนชีวิตเขาได้ โอเคแค่นั้นนะ
เล่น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 
เล่น
ใครที่ประกาศรายชื่ออยู่ต่อรอบที่สามไปกินน้ำกินท่านั่งรอแถวนี้คนที่ติดสีน้ำเงินเบอร์ห้า คนเดียวที่นั่นที่อื่นเลยถอดเทปออกสีน้ำเงินถอดเทปออกไปได้
โอเคเข้าใจเข้าใจว่าเสียใจนะ อย่าเสียใจ
เบอร์สามเขียวอ่ะ
สามเขียวหกเขียว
นะครับแต่มีครับใหญ่ สองปีต่อหนึ่งครั้งนะครับ
วันนี้มันเป็นไงบอกพี่เขา
เสียใจ
เป็นยังไง
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
โอเคครับมาตามความฝันของเขาครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อายุอายุยังน้อยครับ สู้
ของเพื่อนหน่อยเร็ว
นี่กี่นาทีนะ นี่ถ้าเป็นลูกตัวเองช็อกตายไปแล้วนะ
โอ้
เบิ้มเบิ้ม
เก้าเขียวอ่ะ
ไม่รู้
ชื่อ
ธรรมพลแก้วครับ
ชื่อ
เป็นไงบ้างคู่นี้เจอกันทุกสนามแล้ว มั่นใจไหมหยอง
ภูริพัฒน์โกฝา
ไม่ค่อย
มั่นใจไหม
ไม่ใช่
ภูริพัฒน์โกฝาเจ็ดชื่ออะไรครับ
สิบไว้เดือนแล้วสิบไว้
ตื่นเต้น
มีน้ำ
ตื่นเต้นมาก
สีส้มถุงเท้าสีส้มได้ไหมเนี่ย
คัดถึงหกร้อยคนนี่ประวัติศาสตร์จริงๆครับทำเอากรรมการตาลายนะครับ ธนวัฒน์ศรีสวัสดิ์ เด็กชาย อาณพัฒน์นาคงาม ซึ่งเป็นเริ่มต้นของ football นั่นเองและเป็นเวลายาวไกลนะครับ เด็กชายศิวรากร อุตริ
โอ้โหขอบคุณครับ
แล้วก็ห้าเขียว
ดีใจไหมดีใจไหม
คิดว่าแบบว่าทำใจแล้วนะ <laughs> คิดว่าทำใจแล้วด้วย
เนี่ยก็ไปเจอเพื่อนแล้ว
ไปนี่กันอีก ทีนึงค่ะอีกก็ต้องทำให้เต็มที่อีก มีคนร้องไห้ด้วยอ่ะ มีคนร้องไห้ไม่อยากติด
นึกถึงพ่อไว้
เขากลัวอยู่ประจำนี้
ใช่เขากลัวอยู่ที่นี่ไงคะก็คือเขายังยังไม่ยังไม่พร้อมหลายๆอย่างเขาปกติไม่ค่อยได้ไปไหนกัน
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีดีตรงไหนอะ
ห่างจากบ้านไกลมาก
คิดถึงแม่
เป็นไงบ้างครับเห็นน้องต้า มาคัด
ตาไม่เคยไปข้างนอกเพราะว่าตอนแรกคริสอยากเก็บเขาให้มาถึงประมาณสิบสอง สิบสามก่อนจะให้มาวันที่คริสรู้สึกว่าเออมีอาสามแล้วก็อาสามมีโค้ชดีๆที่สมมติว่าถ้าอยู่นี่ไอ้ไม่เสียได้หรอกแล้วก็บอกว่าให้มาลองดูว่าโอเคไหมแล้วก็จริงๆก็ทาได้ด้วยโอเคมากดีใจด้วยว่าที่คริสทำมาหมดมีประโยชน์ดีใจมาก
ดีใจครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับว่า
กรุงเทพมหานครก็ผ่านการคัดเลือกทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะครับ
ชื่อกสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลครับป้างครับ
เห็นแบบคนเยอะขนาดนั้นแบบรู้สึกไงบ้าง
ก็เฉยๆนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อสิทธาบุญล่าครับ ชื่อเล่นชื่อว่าพีมครับ รู้สึกว่าคิดว่าจะไม่ติดแล้วครับ
ผมเด็กชายศิวรากรอุตมะศิริโสพลชื่อเล่นน้องโปรแกรม เล่นเต็มที่มั่นใจที่สุดเลย
ชื่อเด็กชายกิตินดาวสำราญครับ น้องเดฟครับ ก็กดดันนิดหน่อยครับ
ชื่อเด็กชายสุพนัทเจริญทวีสุขครับ ชื่อเล่นชื่อซี่ โหดีใจมาก เสียวไม่ติดยังไงไม่รู้ครับ คัดครั้งสุดท้ายผมแทบจะไม่ได้บอล
ผมชื่อเด็กชายเทพิสิทธิ์เมืองเมืองครับ ชื่อเล่นชื่อว่าแดนครับ รู้สึกว่าจะคัดได้หรือเปล่า คนเยอะมากเลย พ่อบอกว่าถ้าเกิดเราเห็นคนเยอะๆ หรือว่าเห็นคนเพื่อนๆที่มากดดันเรา เราให้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับ เพื่อเราจะได้คิดอะไรก็คิดได้ทำได้ครับ จะได้ไม่ต้องเกร็งครับ
ทำไมถึงอยากเข้าที่อัสสัมครับ
เขามีสนับสนุนกีฬาครับ โรงเรียนดีด้วยครับ
โรงเรียนกว้างแล้วก็ใหญ่
ก็เพื่อได้ผ่อนการการเรียนอย่างเงี้ย พวกค่าค่าเรียนพิเศษแบบค่าการเรียนแบบพวกหนังสืออย่างเงี้ยครับ
ก็คือที่อัสสัมก็จะช่วยส่วนนี้
ครับ
ก็คือช่วยพ่อแม่เรื่องส่วนนี้ด้วย
ครับ
มีการพัฒนาอะไรมากขึ้นบ้างที่มาช่วงนี้เนี่ยก่อนจะไปเข้าแคมป์แปดวัน
การพัฒนา
ก็ดูข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็เอาเอามาแก้ไขครับ
ฝึกเยอะเหมือนกันครับ ฝึกฝีเท้าการเอาบอลลง การเบียด การบังบอลเนี่ยครับ
ที่บ้านก็มีที่วิ่งอยู่ก็ไปวิ่งอะไรแบบนี้ แล้วก็หาดูคลิปต่างๆ ดูแล้วเวลาซ้อมก็ถ้าเบสิกที่ดูผมชอบผมก็จะเอามาใช้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ก็กลับไปฝึกฝนข้อข้อที่ผิดพลาดมา ทักษะการเลี้ยงบอลแบบนี้ครับ
การกินกินนมทุกตอนก่อนนอน ครับ
ฝึกซ้อม พัฒนาที่จะไปคัด รอบต่อไปรอบสุดท้าย
ต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนให้ได้ครับ
ก็จะตั้งใจซ้อม ตั้งใจฝึกฝนถ้าไม่ติดก็ฝึกฝนใหม่ครับคิดตลอดเลยครับฝันว่าจะติดทีมชาติเลยครับ
และคิดว่าตัวเองแบบมั่นใจแค่ไหนที่จะติดในรอบสุดท้ายได้เข้าเป็น เด็กช้างเผือกของ
เจ็ดสิบสามสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบครับ มั่นใจห้าสิบห้าสิบครับ
ก็ถ้าเกิดไม่ติดก็เอาใหม่ฝึกฝนใหม่
รอบสุดท้ายผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ก็ขอ กำลังใจด้วยนะครับ
ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ซ้อมไปเรื่อยๆเด็กซ้อมในในรูปแบบที่มันตามตามวัยเขาอะเด็กก็เกิดการพัฒนาพอพัฒนาปุ๊บ ก็เริ่มส่งแข่ง อ่าเริ่มส่งแข่งตามตามที่มีอยู่ชุด ล่าสุดที่ติดอาอัสสัมเข้าไปก็ถือว่า เป็นรุ่นรุ่นแรก รุ่นแรกที่ที่สามารถติดเข้าไปทั้งหกคนอ่าส่งไปคัดหกคนคือติดติดทั้งหกคนเลย ก็ถือว่าทำได้ ตามเป้า ตามเป้าที่ที่ผม วางไว้ รู้สึกยินดีที่ว่าทางอัสสัมชัญอ่ะเขาเน้นแล้วก็ใส่ใจตั้งแต่คือเอาเด็กไปทำตั้งแต่เล็กๆเลย อย่างตอนนี้เด็ก อาจจะตัวแค่นี้พอไปอยู่ในโครงสร้างระบบระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องโภชนาการเด็กจะโตขึ้นเยอะพอผ่านในปีนี้ผมจำเด็กแทบไม่ได้เลย ก็ถือว่าเด็ก ผมปูพื้นฐานเบสิกตรงแล้วที่เหลือก็คือเขาเอาไป ต่อยอดในเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็สรีระของนักกีฬาตรงนั้นคือทางนู้นนะเขาเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็พร้อมกว่า ก็ถือว่า เลือกที่ไม่ผิดที่ส่งที่ส่งเด็ก
ตอนนี้ก็เหลือรอบสุดท้าย <laughs> รอบสุดท้าย ซึ่งมีแต่เด็กเก่งๆทั้งนั้นเลย และอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเล็กไงคะก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลยแต่ก็พยายามบอกเขาว่าทำให้เต็มที่ตัวเขาก็ไม่มั่นใจแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่อะค่ะ
ก็ต้องไปต่ออ่ะ คือมาจนถึงจุดนี้แล้วอ่ะ ก็ให้เขาดูแล ร่างกายตัวเองให้แบบให้ให้ให้น้ำหนักลง <laughs> เพราะเขาอ้วน แต่ก็บอกบอกลูกแล้วว่าไม่เป็นไร ก็ นะทุกคนมันก็มีความหวังอ่ะ
ในอนาคตข้างหน้าหนูหนูใฝ่ฝันอยู่แล้วต้องมีธงชาติติดหน้าอกต้องมีแบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็โอเคเขาก็ยอมรับได้เพราะเขาต้องเจออะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ไม่กล้าคิดถ้าถามพี่นะถ้าถามว่าเออมันก็ดีมันก็ดีได้ถึงขนาดเอออยู่สโมสรก็ยังดีนะไม่ถึงขนาดต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติหรอกแค่ อยู่ในสโมสร มีเงินเดือนของตัวเอง แม่ก็ถือว่าโอเคละแสดงว่าลูกเราก็มีความสามารถแล้วแต่ว่าความสามารถจะไปเตะตาใครแต่ถ้ายิ่งเตะตาเลยก็คือทีมชาตินั่นคือสูงสุด
เขาก็เคยบอกนะคะเขาก็เคยพูดบอกว่าอยากเป็นนักเตะทีมชาติไหมลูกเขาบอกว่าเขาก็อยากจะไป ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไปให้ไกลกว่านั้นเขาก็เคยพูดประมาณนั้นก็คือเป็นความใฝ่ฝันของเขาอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้แค่ไหน
ตอนนี้ความฝันเขากับความฝันเราความฝันเดียวกัน <laughs> อยู่ที่ว่าตอนนี้เขาจะทำได้แค่ไหนทำดีที่สุดแค่ไหน
ความอ้วนไม่ใช่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นบอลนะครับแต่ว่าน้องจะเข้ากรุงเทพสู้กับเขาน้องต้องลดน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ไม่ทราบโอ้ตอบฉลาดมากว่าจะเอาเด็กคนนี้เข้ากรุงเทพหนึ่งคนแต่รับปากลุงหน่อยได้ไหมลูก ว่าลูกต้องลดน้ำหนักสักสิบกิโลเจอกันเดือนมีนาโอเคไหม โอเคไหมทำได้ไหมครับ นะ อ่าโอเคสัญญานะโอเคเอาไปหนึ่งคน นะครับ
มาจากไหนกันนะคะ
ขอนแก่นครับ
โอ้มาจากขอนแก่นเลยใช่ไหม
ตอนตอนแรกพี่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ อืมถ้าถามความรู้สึกพี่ก็คือ น่าจะไม่ได้เกมพลิกก็คือว่าเหมือนเหมือนเหมือนทางทางอัสสัมธนเขาสนใจตัวน้องอ่าแล้วแล้ววันนั้นน้องทำได้ดีด้วย อ่ากลายเป็นว่าน้องได้เข้าไปในในสี่สิบตัวที่ที่ต้องเข้าไปอยู่ในกรุงเทพอีกเออคัดตัวที่นู่นอีกในในการสัมภาษณ์ครั้งนั้นก็คือว่าเหมือนเหมือนเหมือนกดดันเรานิดนึงก็ว่า เอ่อให้มินมินไปลดน้ำหนักมาสิบโลก็คือกดดันทั้งทั้งทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่ทั้งตัวน้องเองก็คือเฮ้ยจะทำได้ไหมอะไรคำตอบของเราคือว่าต้องพยายามมีเป้าหมายที่จะไปอยู่อัสสัมให้ได้แล้วก็เอ่อตั้งใจในการในการลดน้ำหนัก วันแรกสองวันแรกก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเรียกร้องแล้วงอนว่าเอ้ยแม่เคยกินเคยทานได้ทำไมไม่ให้ทาน กลายเป็นว่า กดดันที่แม่ก็คือสงสารลูก ก็พยายามปลอบอยู่พอวันที่สามสี่ที่ห้าอาทิตย์หนึ่งกลายเป็นว่าน้องทำได้ดีน้องพยายามปรับตัวแล้วน้องทำได้ดีด้วยก็คือปรับตัวในสิ่งที่ที่เขาเอ่อตั้งเป้าไว้แล้วเขาก็ทำได้อ่าทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นหน้าที่เขาแล้วว่าตอนเย็นเขาต้องทานน้อยๆลงอ่าถ้าลูกไปได้ก็คือต้องสานต่อให้ลูก พอมานั่งนั่งเฝ้าหรือว่าเห็นความเห็นลูกมีความสุขในการทำแล้วลูกเห็นผล มันทำให้ผู้ปกครองมีความสุขพ่อแม่มีความสุข พี่คิดว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ไปต่อเนื่องพี่ว่ามีสิทธิ์ติดทีมชาตินะคะอ่าพี่พี่พี่คาดหวังตรงนั้นอ่าคาดหวังสูงมากอ่าประมาณ
น้องมีนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปอยู่ภายใต้ โครงการของของช้างที่ที่ให้กับทำให้กับอัสสัมชัญธนบุรี ซึ่งก็เหลือรอบสุดท้าย final สี่สิบ คนสุดท้ายนะครับ ถ้าให้ผมมองถึงเรื่องตัวน้องมีนเองนะครับ ถ้าในเรื่องของเทคนิคในในสนาม ผมบอกว่าน้องมีนมีนน่าจะครบในเรื่องของคุณสมบัติของความเป็นนักกีฬา ไปคัดก็โชคดีนะครับที่ที่ทาง ผู้ใหญ่ทางอัสสัมชัญธนทางโค้ช เห็นว่าเขาเขาเก่งเขามีเทคนิคเขามีอะไรที่ ที่เซนส์บอลเหนือกับเด็กทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับถ้าเรามองในเรื่องของความอยากนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเขา เขาทุ่มเทกับความอยากตรงนี้จริงๆ เขาอยากไปอยู่อัสสัมธนปีปัญหาอย่างนี้ก็มีอยู่เคสเดียวคือเรื่องของ สรีระอย่างเดียว ถ้า เขาผอมได้ทุกอย่างผมเชื่อว่าน้องคนนี้จะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่สามารถประดับวงการ football ได้ค่อนข้างที่จะ entertain ได้เลย ถ้าผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เขาแสดงออกผมเชื่อว่าเขามีความสามารถเขามีศักยภาพมีอะไรดีๆที่ผู้ใหญ่หาไม่เจออีกเยอะมาก
เส้นทางความฝันของน้องๆยังไม่สิ้นสุดแค่นี้เหล่านักเตะตัวน้อยยังคงต้องฝ่าฟันกันอีกครั้งในรอบการเก็บตัว แปด วันที่อัสสัมชัญธนบุรี